อืม แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ลืมวาซาบิแป๊บนึง ชื่อ อืมเป็นไง พี่น้อง อืม อืม โอ้ กินจะมองคน จี๊ดแบบนึง โอเคเลย อยาก อืม
เอ้
มาก็ไง
ไปยังมืดไปยังมืดไปทางไหน
นั่งเนี่ยหัน มากินตำบักหุ่ง
กินตัว ยำมะแหลงไหมนั่ง ย่อมแพ้แล้วล่ะ
ยอมแพ้แล้วใช่ไหม
มาหาเจ้าตัวเนาะ ไปยังให้โรลิแตกดิ ไปว่าอยู่ไปยัง
อืม
ยังไงก็ให้โรลิแตกนะว่าไปว่า มันแตกบ้างยังไง โอ้ยที่มันที่มันแตก
โอ้ ท้องปั่นป่วนพี่น้องเอ้ย ได้อีกจะค่ำ อืม
ก็ตอนเราล้นแล้วเนาะ อืม บ่แม่น
ไม่ได้กินโดนกินลงคือแน่นอนค่ะวะ
เอามีเสียงมือ เจ้าไปไทยไหน
แมว
โอ้ ว่าจะเมื่อนไปตลาดมื้ออื่นส่วนไปตลาด ไปงานผู้แทนไปงานอบตเขา
อืม
บ่ายโมง บ่ายโมง ก็ไปขี่รถแล่นลง
อ๋อเอาละพี่น้องเอ้ย
พอใหญ่ทักษิณสิมาได้มื้ออื่น เออ ไปเบิ่งทักษิณด้วย มาว่า
หืม แซ่บ แซ่บมาก เออ อ่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ สุดยอด และซองสิน